สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านอยู่กับผม gongza ครับวันนี้ในเกม The Super หนึ่ง หนึ่ง Challenge นั่นเองหนึ่งต่อหนึ่ง Challenge นะครับก็เป็นเกมฟังเพลงทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเกมอะไรเกมมาริโอก็คือเป็นเกมแนวเกมแนวมาริโอเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นแบบ FPS ครับคือมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็น่าสนใจดีก็เลยลองหยิบมาเล่นกันดูโอเคก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นใจ gongza ด้วยครับผมโดยเกมนี้นะครับเป็นเกมที่แจกให้เล่นฟรีกันในหน้าเว็บเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วกันนะครับผมก็มีบอกวิธีการเล่นอะไรต่างๆก็น่าสนใจดีนะครับเป็นหนึ่งเกมที่ผมเฮ้ยเห็นแล้วเจ๋งดีว่ะก็เลยลองโหลดมาเล่นกันดูซึ่งเกมนี้โหลดฟรีนะครับไปโหลดได้ที่หน้าเว็บเลยลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ Enter เข้าไปน่าสนใจตรงที่มันเป็นในส่วนของเอ่อมาริโอแล้วแบบ FPS อุ้ยน่าสนใจมาอย่างนี้เลยเหรอว้าวอ๋อยิงอย่างนี้เหรอฮะอ่าโอเคอันนี้คืออะไรนี่จำได้ผมพผมว่าผมมีปุ่มจำปุ่มได้อยู่นะครับอ่าก็จะมีบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับมี control โอ้มีนั่งด้วยเหรออ๋อมีนั่งรู้สึกว่าจะมี ground punch นะอ๋อมีกระโดดกระแทกไออันนี้ต้องน่าจะทำลายได้ปะอ่าถ้าอย่างนี้นี่ทำลายได้โอเคอ่าอ๋อเขามีสอนนะว่าทำอะไรได้มั่งนะอันนี้คือเรายิงอ๋อยิงได้หรือว่าเอาหัวไปชนหัวไปชนป๋อเฮ้ยชนเฮ้ยอะไรเห็ดเหรอเห็ดแดงตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่เฮ้ยจ๋าอุ้ยโดดสูงโดดสูงนี่ไงเฮ้ยเหยียบได้ปะเฮ้ยได้อยู่นะอ๋อหรือว่าจะยิงก็ได้ยิงหรือเหยียบก็ได้โอเคยิงเฮ้ยอย่างนี้เปิดได้ปะพวกนี้ได้ปะวะไม่ได้โอเคเออสรุปกลายเป็นเกมยิงมาละอันนี้เราต้องทุบอ่าโอเคปั๊บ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 นี่ทุบได้ปะไม่ได้โอเคกล่องเอ้ยมันกล่องเอ้ยมีเหรียญด้วยเหรอมีเหรียญที่ซ่อนอยู่เหรอโอ้ชอบทำลายทำลายเออชอบทำลายฮะชอบทำลายมันมีเวลาจับไว้ด้านขวาบนอ่ะเอออาจจะต้องแบบเล่นแบบเน้นเวลาด้วยปะต้นไม้อู้ต้นไม้หันมามองได้น่ารักจังอุ้ยสวัสดีเพื่อนอันนี้ทำลายได้ด้วยอุ้ยเหรียญแดงน่าจะเป็นแบบอะไรแบบเก็บ achievement อะไรอย่างเงี้ยป่ะเก็บเหรียญก่อนอุ้ยโดดใหญ่โดดอุ้ยยายเก็บก่อนเก็บก่อนไม่ได้ไม่ได้อ่าโอเคฮึบเออกระแทกยาอุ้ยมาว่ะสองแล้วว่ะสองแล้วว่ะไปต่ออุ้ยเห็ดดำเห็ดดำคืออะไรอ่ะอ๋อยิงไกลขึ้นเหรอเฮ้ยน่าสนใจเอาทำลายได้อันนี้คือโดดข้ามเลยใช่ไหมอ๋อโอเคเฮ้ยเห็ดอย่าอย่าอย่าเจ้าเห็ดน้อยอันนี้คือเก็บอ่าอันนี้คือทำลายเฮ้ยเฮ้ยอะไรมีดาวด้วยเหรอน่าสนใจหยิบมาก่อนหยิบมาก่อนอันนี้คือเก็บอุ้ยไออันนี้ต้องต้องหัวกระแทกโป๊ะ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 ไม่นึกตอนเด็กๆเลย เฮ้ยมีดาวด้วยเหรอดาวเก็บไปวะ เก็บเก็บดาวเก็บดาวของดี ชนมาชนเอ้ยชนได้ชนได้ ตืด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 เฮ้ยตรงนี้เห็ดดำ อ่ายิงเก็บได้อันนี้ดีอยู่ แค่นี้เหรอ แค่นี้ใช่ไหมโอเคเราขึ้นอึ๊บ เอ้ยเห็นเหรียญอยู่เก็บเก็บเก็บ ยายา หยิบพังกล่องหมดข้างล่างข้างล่างมีอะไรไหมไม่มีอะไรนะครับ ว้าวขึ้นบนมา ม่วงมีอะไรอ่ะ ไม่มีแล้วเนาะ เฮ้ยมีกล่องอ้าวมีทางลงเหรอ ว้าว นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยมีไฟด้วยเหรออ๋อ เป็นแบบอ๋อห้องลับห้องลับห้องลับโอเคออกมาอ๋อตรงนี้นี่เองแล้วก็โดดมาต่อนะฮะ โดดเฮ้ย เฮ้ยมีเหรียญเอายิงเก็บเหรียญได้สบายแล้วฮะคราวนี้โอเค เออก็ก็ดีนะมุมมองอย่างนี้ก็ดีครับ ฮึบโดนมา X นี่คืออะไรอะ X อุ้ย อ๋อโดดใส่ได้ก็ว่ามันเป็นตัว V ตัว X วะ อ่าเฮ้ยนี่อ่ะชนยิงนี่ไง ยิงทุกอย่าง กระแทกกระแทก เฮ้ยอะไรตัวสีเหลืองเหรอ ยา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  ตรงนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ยนั่นเหรียญวะน่ะ เดี๋ยวนะเปิดอุ้ย อุ้ยเหรียญแดงห้าอันว่ะ นี่คือโอ้ย อ๋อเป็นเหรียญเหรอเหรียญล่องหนอย่างเงี้ยเหรอ ยิงเก็บได้อันนั้นดี ฮะมันมีเหรอ อ๋อแค่นี้ใช่ไหม โอ้ ก็คือมาได้อ๋อมาเก็บเหรียญนั่นเองครับ น่ารักเดี่ยชอบชอบโอเคเราเดินกลับ ไปทางต่อออกไปทางนี้ต่อ นะ เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อ๋อนั่นเดียวตายเหรอ เราถึกจัดใช่ไหม โอเคตรงนี้หมดแล้วอันนี้หมด นี้ เฮ้ยทางขึ้นเหรอ ทางขึ้นอ๋อเสาปะเสาจบอะไรอย่างงี้ปะอ๋อนี่ไง ต้องต้องเหยียบต้องเหยียบหนึ่งสองฮึบ อุ้ยอย่า โอ้เก็บประตูไปเก้าสิบสาม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะเก็บเหรียญไปเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เรดคอยห้าสี่นาทีครับเฮ้ย
Thank you so much for to playing my game.
น่าสนใจนะเฮ้ยอีกสักเกมหนึ่งเอาแบบรอบนี้นี่เราแบบเก็บเก็บของอย่างเดียวไหมอ่าเน้นเก็บของครับไม่รีบเมื่อกี้เราแบบ survey รอบแรก อ่าตรงนี้มี อ่านี่มีของเออ โอเค เฮ้ยมันมีแดดด้วยนี่หว่า ยิงมาก่อนยิงมาก่อน อ๋อเนี่ย อ๋อกระโดดกระโดดไกลได้ฮึบโอ้โดดยากอยู่ เก็บของก่อน เก็บของก่อนเก็บของก่อนตรงนั้นมีเหรียญนะ ยิงก่อนเอาเซตนี้ให้ตายก่อน อ๋อตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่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  ทำลายทำลายทำลาย ฮึบเย่ ต้นไม้นี่น่ารักจัง เอายิงได้ด้วยเหรอ อุ้ยยิงต้นไม้ได้ด้วย ว้าว นี่เน้นสำรวจแล้วทุกคนนะรอบนี้ อย่า ทำลายหมดหาของหาของมา เป็นเกมทำลายทำลายตัวอุ๊ยมีเหรียญด้วยว่ะ เก็บดีครับอย่างนี้สวย ยิงตาต้นไม้ได้ของไหม เออดูเป็นคนเลวเลยนะ อ่า อย่าผมเห็นผมเห็นผมเห็นอุ้ยเหรียญแดงอีกหนึ่งเหรียญ มันรีใหม่เลยเนี่ยใช่ไหมใช่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย มีของล่องหนงี้ด้วยเหรอ โอ้ มีของล่องหนด้วยว่ะ ต้องมองดีๆดิอย่างงี้ ว้าว โดดข้ามไป ยิงหน่อยเพื่อนนี่แน่โอเคเหรียญมาหนึ่งเหรียญ ยิงมาฮึบกระแทก เหรียญแดงเหรียญแดง โอเคฮะ โอ้โหว้าฮ่าเป็นเหมือนกระโดดพุ่งนะครับ ยิงยิงหมดอ่ะยิงหมดยิงหมดเผื่อเจอของ ปัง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 โอเค ฮ่าฮ่า อย่าอย่า เก็บ อันนี้มีอันนี้อยู่ อันนี้คือกระโดดเรายิงก็ได้ฮะปัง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  ฮึบตืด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 เราเก็บเพื่ออะไรฮะเก็บเพื่อเก็บเพื่อเพลงฮะเออ นี่เพื่อนวันนี้เพื่อน เออ เอ้า โถเอ้ยผมโดนเลย อันนี้ก็ทำลายทำลายทำลายต้องมองดีๆเนี่ยเผื่อมีของล่องหนนะเนี่ย เหลืองๆนี่คืออะไรทำลายได้ปะวะ ได้ปะ ไม่ได้นะโอเค นี่ทำลายได้ปะเฮ้ยขึ้นบนก่อน ฮึบเก็บของก่อน โอเคทำลายหมดทุกอย่าง ทำลายด้วย เอาทำลายมีเหรียญแดงด้วยดิ ดีดีเพื่อนดีอันนี้ทำลายได้ปะ เออดีว่ะเออทำลายก็ได้ว่ะ นี่เงาเหรออ๋อเงานี้ เปิดทุกอย่างให้เธอแล้ว โอเคเราก็ขึ้นแบบนี้เลย เปิดมา ว้าบเก็บเหรียญไป เฮ้ยมีของซ่อนอุ้ยเห็ดดำตรงนี้โอ้เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีเห็ดดำด้วย เปิดเปิดเปิดตรงนี้เปิดได้ปะไม่ได้โอเค ถ้าเกิดเราโหลดอันนี้ใส่จะพังไหม ไม่พังนะโอเค ฮึบโดดอันนี้เก็บเหรียญได้ นี่ทำลายได้ปะ ไม่ได้นะ เก็บไปเก็บเหรียญไป ฮึบโดดอันนี้มีเหรียญอันนี้มีเหรียญ เออมีเหรียญหกอันว่ะ ถ้าทำลายได้นะเนี่ยจริง โอเค กระแทก กระแทกเออหนึ่งเหรียญไป ต้องมองดีๆเผื่อมีของล่องหน ตัวเล็กตัวเล็กมาตัวเล็ก ตัวเล็กมานี่ตัวเล็กมาดิ แดงๆนี่ทำลายได้ปะมันมีอะไรทำลายไหม ไม่มีเนาะเออเออโอเค เจ็ดเหรียญว่ะรอบนี้ว่ะ เยอะขึ้นปะรอบที่แล้วผมจำได้ผมมีหกอันนี้ไปเก็บของก่อน ปั๊บ นี่เก็บเหรียญอย่างรวดเร็วปั๊บ ยิงทุกอย่างตอนนี้ผมยิงทุกอย่าง ไม่มีอะไรแล้วเนาะ น่าจะยังมีแบบของที่ยังซ่อนอยู่ที่เรายังไม่เห็นอีกนะผมคิดว่า โอเคหมดตรงนี้หมดแล้ว ข้างบนนั้นขึ้นได้ปะเฮ้ยข้างบนนั่นอะไรอ่ะ อ๋อไม่ไม่น่าใช่ปะ ดูก่อนดูก่อนไหนๆก็มาทุกคนสำรวจก่อน เฮ้ยเหมือนมีประตูขึ้นไปหาอะไรด้วยว่ะ ใช่ปะผมเหมือนเห็นประตูอ่ะ ว่าขึ้นไปไงวะ เย้ยเฮ้ยมีท่อ ไอ้ข้างล่างมีท่อว่ะเอ้ยไอ้ไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอา ข้างล่างมีท่อด้วยว่ะ อันนี้ทำอะไรได้ปะ เฮ้ยทำอะไรได้ด้วย ว้าว ว้าว โอ้ดีดีอันนี้ทำอะไรได้ปะ ไม่ได้โอ้ต้นไม้ทำลายได้ด้วยนะ อันนี้อะไรอ่ะผมมีเหรียญตรงนี้อันนึงเหรอโอ้แปดอันแล้วเนี่ย ทำลายได้ป่ะนั้นอ่ะเอาทำลายได้ด้วยนะ เหลือแค่อันเดียวอ่ะเหรียญโอ้ว่ะ เฮ้ยแต่ผมก็ผมก็หามาสุดเหมือนกันนะอาจจะมีอีกแหละแต่ว่าไม่รู้ตรงไหนนะก็ โอเค น่าจะเคลียร์แล้วสำหรับผมนะโอเคไปฮะ ป้าบ นั่นแหละเก้าสิบสาม แปดสิบหกอุ้ยเยอะขึ้นนะ แต่ก็โอเคครับใครอยากเล่นอยากลองหาให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลองโหลดกันมาเล่นได้เกมนี้เล่นฟรี
Thank you so much for playing my game.
นะครับ ผม ไปโหลดกันมาได้เลยนะครับโอเควันนี้มานี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสนุกดีสนุกดีเจ๋งดี สวัสดีครับ